8 hours after landing, there's still no signs of first contact. The objects measure at least 1,500 feet tall.
More objects like this have landed around the world.
Dr. Banks. You are on the top of everyone's list when it comes to translations. I have something I need you to translate for me. We need answers as soon as possible.
You ready?
What happens now?
They arrive. Oh my God. I need everybody working on that.
I know what it is.
What does it say?
Offer weapon.
What the hell is she doing?
สวัสดีค่ะ พี่ออมจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง ARRIVAL ผู้มาเยือน หนังเรื่องนี้ได้รับการดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า Story of Your Life ที่เขียนโดยเท็ดเจียง ซึ่งคนนี้ก็เป็นนักเขียนเรื่องสั้นชื่อดังนะคะ ได้รับรางวัลมาหลากหลายรางวัลเลย หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของนักภาษาศาสตร์ ที่ทางรัฐบาลได้ติดต่อให้เธอไปสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว เพื่อที่จะรู้ว่าพวกมนุษย์ต่างดาวมาทำไม ต้องการอะไรจากมนุษย์ และการมาของพวกเขาเป็นภัยต่อความมั่นคงของโลกหรือไม่
Oh my God. What does it say?
Offer weapon.
โดยรวมหนังเรื่องนี้พี่ออมคิดว่าน่าสนใจตลอดทั้งเรื่องเลย ถึงแม้ว่าหนังจะไม่ใช่หนังแอคชั่นตูมตามไม่เหมือน ID4 เป็นหนังที่มีอะไรให้คิดเยอะ ตามสไตล์ของผู้กำกับที่มีผลงานอย่าง Enemy Prisoner แล้วก็ Sicario บรรยากาศมันก็จะขรึมๆหน่อยไม่ค่อยคึกคัก แต่อยากจะย้ำนะว่าหนังมันน่าสนใจจริงๆ ที่บอกว่านิ่งขรึมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะ มีความสนุกอยู่ แต่พี่ออมเองนะคะบรรยายได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าไม่อยากจะสปอยหนังนะ รีวิวนี้ก็จะพูดกว้างๆนะคะ พยายามไม่เจาะจง มาพูดถึงข้อดีของหนังกันบ้าง สิ่งที่ชอบก็คือการได้เห็นการรับมือของการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว แต่ละชาติก็มีมุมมองต่างกันว่าจะจัดการกับเอเลี่ยนยังไง เราก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้จากมุมมองของนางเอก ซึ่งเธอเองก็มีปมเรื่องส่วนตัวอยู่ด้วยนะคะ เราก็อยากจะไขปริศนาไปด้วยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอก แล้วเอเลี่ยนเหล่านี้มันมาทำไม ในตอนท้ายเรื่องเองก็มีการเปิดเผยเรื่องราวออกมานะคะ มีการอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น จุดนี้พี่ออมคิดว่าทำออกมาได้น่าคิดมากๆนะคะ พี่ออมชอบในจุดนี้ ข้อดีข้อต่อมาก็คือการแสดงคิดว่าโลอิสเลนกับฮอคอายนะคะ ไม่ใช่นะคะ เอมี่อดัมส์กับเจอร์มี่เรนเนอร์ทำได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เอมี่มีหลายฉากที่ต้องใช้อารมณ์เยอะ และเธอก็สื่อออกมาได้สมบทบาทมากๆ จุดการแสดงนะคะ ไม่มีข้อติเลย และที่พี่ออมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้ ภาพสวยมากๆ ดนตรีก็เข้ากับหนังนะคะ ภาพที่มีในตัวอย่างเห็นหมอกเมฆกับยานอวกาศ และดนตรีก็ให้ความรู้สึกแปลกประหลาด เข้ากับการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวได้กลมกลืนนะคะ ดูแล้วน่าประทับใจมากๆ ดีไซน์เอเลี่ยนก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันเหมือนสัตว์ประเภทหนึ่งที่พี่ออมคิดว่าน่ากลัวมากๆ ตรงนี้นะคะ คิดว่าดูดี พูดถึงข้อดีไปแล้วนะคะ ก็มาพูดถึงข้อด้อยของหนังกันบ้าง หนังเรื่องนี้ก็จะไม่เน้นการต่อสู้เปรี้ยงปร้าง ฉากแอคชั่นน้อยมากๆเลย ถ้าใครคาดหวังจะเห็นมนุษย์ต่างดาวบุกโลก จะเห็นการต่อสู้ระหว่างเอเลี่ยนกับมนุษย์นะคะ อาจจะผิดหวังได้ หนังเรื่องนี้ออกเป็นแนวดราม่ามิส t รีแล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ได้เน้นที่ฉากการต่อสู้ ข้อด้อยข้อต่อมาก็คือช่วงท้ายเรื่องหนังมีการเปิดเผยข้อมูลอะไรออกมา หนังได้ใช้ทฤษฎีมาอธิบายเรื่องราว คิดว่าการใช้ทฤษฎีนี้มาอธิบายนะคะ มันไม่สามารถตอบคำถามทั้งหมดที่เรามีได้ และทฤษฎีนี้เองมันทำให้มีคำถามตามมาอีกมากมาย หนังไม่ค่อยชัดเจนในจุดนี้เท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะไม่เชื่อและอาจทำให้ไม่ชอบหนังเรื่องนี้ไปก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะฟังเรื่องราวของทฤษฎีนี้นะ พี่ออมได้ทำคลิปคุยหนังหลังดูสปอยหนังเรื่องผู้มาเยือนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะปล่อยวันพฤหัสหน้า 3 ทุ่ม ถ้าอยากดูก็สามารถไปดูกันได้นะพฤหัสหน้า มาพูดถึงข้อด้อยข้อสุดท้ายกันบ้างก็คือในส่วนของ CG ส่วนของ CG โดยรวมทำได้ดีนะคะ เอเลี่ยนดีไซน์หรือว่าผิวหนังของมันคิดว่าทำได้ดีแล้ว แต่จุดที่น่าติมากๆเลยก็คือผมของนางเอก ผมของนางเอกที่เป็น CG มันดูหลอกดูหลอนมากนะคะ ดูขัดตามากๆ ไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยออกมาได้ยังไงนะ มันทำให้ดูหนังแล้วรู้สึกสะดุดอารมณ์พอสมควรค่ะในจุดนี้ สรุปนะคะ หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังแนววิทยาศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวได้อย่างน่าสนใจ พี่ออมชอบมากๆเลย เรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบ full price จ่ายราคาเต็มค่ะ ก็น่าจับตามองนะคะว่าหนังเรื่องนี้จะสามารถครอบครองรางวัลออสการ์ได้หรือเปล่า กระแสค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นกัน มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็คือเอมี่ อดัมส์รู้สึกว่าเธอทำได้ดีจริงๆนะ ส่วนใหญ่พี่ออมจะติดภาพเธอเป็นเจ้าหญิงจากหนังดิสนีย์นะคะ เธอไปเล่นหนังเรื่องไหนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าทำได้น่าประทับใจมากๆนะคะ ก็อยากจะสอบถามคนดูว่าชอบเอมี่ อดัมส์กันหรือเปล่านะ รู้สึกเหมือนกันไหมว่าบทบาทเจ้าหญิงจิเซลเนี่ยมันเข้ากับเธอที่สุดแล้วนะคะ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวหนังผู้มาเยือน ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง และถ้าอยากให้กำลังใจกันก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างเลย คลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ อย่าลืมพบกันใหม่ทุกๆสัปดาห์ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ